รอมานานนะคะทุกคนประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วแอดถึงบอกไงว่าแอดก็รอให้ทางต้นสังกัดใหม่ประกาศแอดถึงจะมาบอกทุกคนได้เป็นการสรุปความนะเซตเตอร์มือฉมังของทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะอย่างพรพรรณเกิดปราชญ์ต้นสังกัดประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเธอไปลุยลีกสหรัฐอเมริกาในปีนี้เป็นใครไปไม่ได้ค่ะที่ปูทางให้พรพรรณเกิดปราชญ์นั่นก็คือเซตเตอร์รุ่นพี่ในตำนานของเขาอย่างนุศราต้อมคำไปอยู่ในต้องเรียกว่าเป็นลีกเป็นทัวร์นาเมนต์เป็นรายการของสหรัฐอเมริกานะคะในเครือเรียวโปเราจะเห็นว่าเราดูสหรัฐอเมริกามานุศราต้อมคำอ่ะลีกแรกของนุศราคือ All Pro นะคะ Athlete Unlimited นุศราย้ายมาจาก All Pro เป็นเรียวโปนะคะตอนนี้ที่เพิ่งจบไปก็คือนุศราอยู่ในทีมซานดิโกโมโจนะคะตอนนี้พรพรรณเกิดปราชญ์ไปอยู่ในเรียวโปค่ะสโมสรออร์แลนโดนะคะทุกคนซึ่งออร์แลนโดนะคะอยู่ในรัฐฟลอริดาส่วนทีมเก่าของนุศราอย่างเงี้ยอย่างซานดิเอโกโมโจอยู่รัฐแคลิฟอร์เนียก็คือชื่อของสโมสรก็จะเป็นชื่อของเมืองต่างๆค่ะทุกคนเรียกได้ว่าเซตเตอร์มือฉมังของสาวไทยทั้งสองคนนี่เดินตามรอยกันเลยนะคะและมีแนวโน้มนะคะที่พรพรรณเกิดปราชญ์อาจจะได้เจอเพื่อนเก่าในลีกโรมาเนียซึ่งเป็นเซตเตอร์เกาหลีใต้เหมือนกันนะคะแต่ว่าไปอยู่คนละทีมนะเรื่องนั้นรอดูความชัดเจนอีกนิดนึงนะคะณเวลานี้ทัพสาวไทยตัวหลักก็ไปลุยสหรัฐอเมริกาตอนนี้ที่ประกาศแน่ชัดแล้วสองคนนะคะนั่นก็คือพรพรรณเกิดปราชญ์และปิยนุชแป้นน้อยค่ะการแข่งขันลีกสหรัฐหรือเรียกได้ว่ารายการทัวร์นาเมนต์ของสหรัฐแต่ละทัวร์นาเมนต์นะนะคะเป็นการแข่งขันที่ท้าทายแล้วก็วัดศักยภาพส่วนบุคคลมากๆแอดเคยบอกแล้วว่าลีกของแต่ละประเทศเนี่ยมันจะเริ่มอะตีว่าลีกเวียดนามลีกเกาหลีไปลีกญี่ปุ่นไปลีกตุรกีไปลีกอิตาลีและไปลีกสหรัฐนะคะแต่ทุกลีกก็ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปแต่แอดมองว่าลีกสหรัฐอะเป็นลีกที่ท้าทายตัวผู้เล่นมากที่สุดซึ่งในปีนี้ถ้ามองว่าพรพรรณเกิดปราชญ์ได้ไปลุยในทัวร์นาเมนต์สหรัฐในเรียวโปเนี้ยนะคะก็เป็นเรื่องที่หนักพอสมควรนะเพราะว่าการแข่งขันค่อนข้างหนักแล้วก็ผู้เล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นในประเทศเขาเองผู้เล่นสหรัฐเองก็ถือว่า บึกบึนพลังเยอะแรงเยอะทำให้การเซตเนี่ยของพรพรรณเกิดปราชญ์น่าจะต้องใช้กำลังแรงกายเยอะมากๆนะคะเยอะกว่าลีกเกาหลีที่พรพรรณไปลุยในฤดูกาลที่แล้วมากถ้าเรามองแล้วลีกเกาหลีเรายังมองว่าเฮ้ยพรพรรณก็เล่นหนักนะเป็นลีกที่หนักมากแข่งแบบวันเว้นวันเลยนักกีฬาไทยนี่บาดเจ็บกันทุกคนนะคะเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นพรพรรณเกิดปราชญ์วิภาวีสีทองหรือแม้แต่โมเมธนัชชาสุขสดนะคะก็ต่างมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยกันทั้งหมดเลยในการกลับมาจากลีกเกาหลีใต้นะคะแต่ลีกสหรัฐก็อย่างที่บอกท้าทายในด้านพละกำลังเพราะว่า เยอะแรงเยอะมากๆ นักกีฬาแต่ละคนที่ไปลุยในสหรัฐอเมริกานะคะทุกคนแอดพูดเลยว่าเป็นเป็นอะไรที่น่าดูมากๆ ที่สำคัญคืออะไร การถ่ายทอดสดของสหรัฐอเมริกา เป็นการถ่ายทอดสดให้ทั่วโลกได้ดูแบบง่ายดายค่ะ ผ่านทาง YouTube เรียวโปรวอลเลย์บอลเลยค่ะทุกคน เป็นเรื่องที่ยินดีกับแฟนๆวอลเลย์บอลด้วยนะคะ ก้าวไปอีกขั้นค่ะสำหรับทัพสาวไทย เรารอดูมาตลอดลีกที่สาวไทยยังไม่เคยไปน่าจะมีลีกเดียวแล้วล่ะค่ะ นั่นก็คือลีกอิตาลีนะ ที่รออยู่ว่า เอ้ย สาวไทยคนไหนจะไปลุยลีกอิตาลีเป็นคนแรกเนี่ย ต่อจากนี้นะคะ การประกาศคว้าตัวทัพสาวไทยแต่ละคนเนี่ย คนที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศฤดูกาลนี้จะประกาศออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการแข่งขันลีกแต่ละลีกแต่ละประเทศเนี่ยจะเริ่มในปลายปีนี้นะ เรียกได้ว่าจะเริ่มตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาเป็นต้นไปเลยนะคะ ก็นับไปว่าหกเดือนของแต่ละลีกแต่ละประเทศเนี่ยจะจบที่เดือนไหนดีกว่า เพราะว่าปีหน้านะทัวร์นาเมนต์ของไทยเยอะมากๆ และเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เก็บคะแนนอันดับโลกก็จุกๆไปเลยนะคะ ก็ขอให้สาวไทยที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศในฤดูกาลนี้รักษาสุขภาพไม่ให้บาดเจ็บ แล้วก็ขอยินดีกับพรพรรณเกิดปราชญ์เซตเตอร์ของเราด้วยนะคะ ได้ไปลุยในสหรัฐอเมริกาเดินตามรอยรุ่นพี่อย่างนุศราต้อมคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขอพูดนิดนึงนะคะ ก่อนจบนะ ก็คือเรียวโปรที่พรพรรณเกิดปราชญ์ไปลุยในปีนี้นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย ก็ได้ยกย่องพรพรรณด้วยนะว่าเป็นคนเดียวเป็นเซตเตอร์คนเดียวที่ติดหนึ่งในสิบรายการระดับโลกอย่าง VNL และคัดเลือกโอลิมปิกค่ะทุกคน ก็คือเรียวโปยกย่องเลยนะคะ และเรียวโปก็ยังบอกว่าแบบตื่นเต้นในการที่พรพรรณจะมาสร้างสรรค์การเซตให้เกมรุกของทีมออร์แลนโดค่ะทุกคน โอ้โหเขาก็คาดหวังกับพรพรรณเหมือนกันนะเนี่ยเรียวโปสหรัฐก็ยกย่องเต็มที่ก็ขอให้ประสบการณ์แล้วก็การไปลุยในลีกสหรัฐอเมริกาของพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยนำมาปรับใช้ให้กับทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติไทยในปีหน้าแบบสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่ะแฟนๆและบอลยินดีกับพรพรรณเกิดปราชญ์ด้วยค่ะทุกคนดีใจไหมได้ไปเล่นในลีกสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะเล่าสู่กันฟังในเรื่องนี้หน่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพสาวไทยคนที่ไปลุยในลีกต่างประเทศทุกคนในปีนี้รักษาสุขภาพกลับมาลุยศึกใหญ่ในทัวร์นาเมนต์ของทีมชาติไทยปีหน้าด้วยค่ะทุกคน